คือเรื่องคลิปเสียงผมผมผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่า <coughs> เรื่องประเด็น <coughs> ขอโทษครับ <coughs> เรื่องประเด็น ที่ทาง พลตำรวจเอกพิเชษฐ์ สุรพานนะครับสุรเชษฐ์ หักพานนะครับพร้อมกับ คณะประชาชนลงชื่อมาเพื่อให้ตรวจสอบนะครับ <coughs> กรณี กรรมการปวชท่านหนึ่ง คือท่านสุชาตินะครับกระทำการผิดกฎหมายหลายประเด็น นะ ทั้งเรื่องของการประพฤติไม่ชอบอะไรต่างๆที่ทำซึ่งทางผมเองเมื่อได้รับเรื่องคำร้องแล้วก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ในสองประการนะครับ คือในประการแรกก็ ตรวจสอบรายชื่อจำนวนสองหมื่นชื่อ ที่ส่งมานั้นครบถ้วนถูกต้องหรือไม่อย่างไร ใน <coughs> ในขณะเดียวกันก็ต้องตรวจสอบ ข้อคำร้อง ของ ท่าน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับว่ามีความถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นไปตาม ตรวจสอบหรือไม่ซึ่งผมก็ได้ให้ ฝ่ายกฎหมาย ของประธานรัฐสภานะครับไปตรวจสอบทั้งสองเรื่อง เรื่องรายชื่อเนี่ยก็ยังตรวจ ไม่จบดีนะครับก็ประการที่สอง เมื่อตรวจรายชื่อ เสร็จสิ้นแล้วว่าครบ สองหมื่น แล้วก็ตรวจสอบเนื้อหาไปพร้อมๆกันซึ่ง ในคำ ชี้แจง ของฝ่ายกฎหมายมาซึ่งไม่ได้รายงานเพียงหน้าเดียวตามที่ปรากฏข่าวรายงานผมมาเกือบยี่สิบ หน้า ในประเด็นต่างๆคำร้องผมจำไม่ได้ว่าสี่ สี่ข้อหรือห้าข้อความไม่ถูกต้องของผู้ ถูกกล่าวหา นะ ก็ได้ตรวจสอบในทุกประเด็น ในทุกข้อแล้วปรากฏว่าไม่สามารถจะมีข้อมูล ว่าได้ประพฤติจริง ไปตามคำร้องนะครับจึงเห็นว่าควรจะแจ้ง ให้ผู้ร้อง นะได้ทราบว่าได้ตรวจสอบแล้วการตรวจสอบก็กระทำ ไม่ได้ใช้เวลาเพราะว่าส่งเรื่องมาตั้งแต่กรกฎาคมการตรวจสอบเสร็จสิ้นก็ประมาณ หลังเดือนมกราไปแล้วนะเขาก็แจ้งไปก็ไม่แน่ใจว่าแจ้งไปเมื่อไหร่หลังจากแจ้งแล้วนะครับหลังจากแจ้งไปแล้วผมน่าจะเป็นเดือนธันวา ก็ไม่มีคำ คัดค้านจากผู้ ผู้ร้อง มาเลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยจะอุทธรณ์คำร้องอะไรต่างๆเพราะได้ชี้แจงในรายละเอียดมากครับในรายละเอียดมากเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็กระทำอย่างด้วยความระมัดระวังด้วยความรอบคอบและให้ความเป็นธรรมเพราะการร้อง จะตรวจสอบปปช.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่มีหน้าที่ตรวจสอบต่างๆนั้นมันมีขั้นตอนมาก ถ้าประธานสภาได้ตรวจสอบรายชื่อครบถ้วนแล้วคำร้องถูกต้องอยู่ในประเด็น ก็ต้องส่งไปให้ <coughs> ศาลนะครับไปให้ศาลฎีกาศาลฎีกาก็ต้องทำ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพิเศษขึ้นมาซึ่งเรื่องต่างต่างๆนั้นถ้าไม่ได้ให้ความเป็นธรรม เอาเพียงแต่คำร้องไปมันก็จะไม่เกิดความเป็นธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระอย่างแท้จริงถ้ามีประเด็นนะฮะไม่ถูกต้อง ก็ต้องส่งไปก็ต้องส่งไปนะครับเพราะว่ามันเป็นขบวนตอน ใหม่ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่สามารถจะตรวจสอบ องค์กรอิสระโดยเฉพาะปปช.ได้แต่ขั้นตอนมันมากกว่าร้อง บุคคลธรรมดา ในการที่จะตรวจสอบว่ากระทำการผิดจริยธรรม ทุจริตอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นต้องทำด้วยความ ระมัดระวัง เพื่อ ให้องค์กรต่างๆปฏิบัติหน้าที่ ได้เต็มสมบูรณ์นะครับ
ที่ผ่านมาตัวแคนดิเดตประธานปปชเคยมา อ่าวิ่งเต้นหรือเข้าพบท่านไหมคะเกี่ยวกับคำร้องเนี้ยค่ะ
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เอ่อไม่เคยก็เมื่อรับคำร้องแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญก็ให้ฝ่ายกฎหมายครับตรวจสอบและใช้เวลาหลายเดือนถ้าจำไม่ผิดก็สี่ห้าเดือนนะกว่าจะได้ครบทุกด้านและคำชี้แจงมาให้ประธาน เพื่อวินิจฉัย ให้คำตอบไปผู้ร้องนั้นก็มีไม่ใช่ว่ามีหน้าเดียวหรือสองหน้ามีเกือบยี่สิบหน้านะครับมีเกือบยี่สิบหน้าในทุกประเด็นเพราะเพราะว่า ผมบอกให้ตรวจสอบ ให้ให้ละเอียดมากที่สุดแล้วต้องให้ความเป็นธรรม กับผู้ร้องและผู้ถูกร้องผม ไม่ได้ <laughs> เรียกท่านใดท่านหนึ่งมาพบหรือมีประเด็นที่ต้อง อะไร <laughs> ทำอย่างนี้เอาว่าไปตามกฎหมายแล้วว่าไปตามคำร้องซึ่งฝ่ายกฎหมายก็มีหลายคน
คลิปเสียงที่ออกมาจะกระทบถึงตำแหน่งท่านไหมคะท่าน
นะนะครับ
กังวลไหมคะว่าคลิปเสียงที่ออกมาจะกระทบถึงตำแหน่งท่านหรือเปล่า
เออผมไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปเสียงผมหรือเปล่าผมไม่น่าจะไปพูดในเรื่องการรัฐเพราะว่าหนังสือก็ได้ตอบไปแล้วนะหนังสือก็ได้ตอบไปแล้วก็ เลขาก็มีหน้าที่ตอบโดยเอาคำวินิจฉัย จากอะไรฝ่ายกฎหมายและเสนอมาที่ผมผมเห็นชอบด้วย กับคำวินิจฉัยนั้นก็ให้ตอบไปนะครับครับก็ขอบคุณมาก